กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะนี่ก็มาพบกับนับดาวคือเก่ากะเฮากะห่างหายจากการอัพคลิปมากะโดนแล้วเนาะกับบ่ได้มีเวลาช่วงนี้ก็มีเวลา แต่ก็ว่าบ่ว่ามีเวลาก็บ่มีเนาะเพราะว่า <laughs> หลานน้อยสองคน บางทีก็ได้เอาเนาะแต่ว่านี่มื้อนี้ก็ปะแม่วิทย์เนาะเพราะว่าเขาก็นอนเฮาสิไปขุดกิโลกันสิพาไปขุดกิโลมื้อนี้ไป นี่เนาะสถานที่บ่อนเฮามาสิมาขุดกะบ่ใกล้บ่ไกลดอก ใกล้ๆเถียงเฮานี่แหละ นี่บ่อนนี้มีไผจื้อแน่เพราะว่าเฮาเคยมาเก็บเห็ดปวกเนาะกับแม่ ปีกายนี่บ่ ตัวปีนี้บ่ออกแล้ว บ่มีแล้ว ปีนี้หาเห็ดปวกบ่ได้เลยปี เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งควายจิรอเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่นี่ คือบ่ส่งเห็นควายจิรอแท้เนาะ สิได้จักโตอยู่บ่ นี่นี่นี่เฮาพ้ออีกควายหนึ่งอยู่นี่ อ้ายหาเบิ่งตั้งกล้องก็ยากเนาะเพราะว่า เข้ามาผู้เดียว แม่บ่ได้มานำ เฮาสิจับกล้องแนวใดแล้วบัดนี้ สิเห็นมันก็บ่ คือมีหลายอันแท้เลย ใช่เลย เอ้ยอันนี้ก็มีแต่ขี้ดินโอบนะ ขุดต่อ นี่ อี ซับขี้แตกเลย นี่อีก ควายหนึ่ง ควายนี่บ่ได้นะเป็นหูปวก ก็ไปเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ห่างแล้วบ่ ยังยังบ่ห่างขุดได้ นี่เขาเข้ามาเห็นนี่เขาก็ ไม่เห็นเห็ดเพาะเนาะซึ่งมันเถาแล้ว บานแล้ว โอ้ ควันออกแล้ว ดอกนี้ไง ปะไว้ให้เป็นเสื้ออยู่นี่ แล้วก็สิมาขุดจิรอต่อหาควายก็ยากยาก กูแต่โดนๆได้ตัวเดียว ส่วนหลายมันมักจะคาหักไม้เนาะเวลาเรา มักจะไปเฮ็ดขวยอยู่แบบ ในอัน ข้างต้นไม้นั่นนี่ เวลาเราขุดแล้วมันสิคาหักไม้ จะสิไปขุดต่อ ขวยนี้ต้องได้ แค่ มีต้นหวายนำ ที่เลิกแท้ เอ๊ะ เดียวตรงบักยัง สอดออกมานอกพี่แล้วเนาะ อันนี้คือหมากหยังอะ มีไผฮู้แน่ เดี๋ยวเรา สิมาหาอยู่พี่ อยู่ในบ่มีขวายเลย ฝนเพราะว่าฝนมันหากะตกเช้าเนาะ เรามาขุดกะหาขวายมันยากยาก พอเห็ดเพาะอีกแล้วตัว บานอีกเช่นเคยแล้วก็ พอขอยจีเหลาอีกขอยหนึ่ง ฮะ ขุดต่อ นี่ตอนนี้ก็ได้มาน้อยเดียว อุ้ย สิไปเลยน้อยกันเนาะ ได้มาน้อยหนึ่งเพราะว่า ขวยมันบ่มีเลย นิดเดียว ก็น่าสิเป็นน้ำแบบฝนตกแดเพราะว่า หาขวายมันบ่เห็น แล้วก็ขุดบ่ได้แดเพราะว่า มันคาต่อไม้ แล้วตอนนี้ก็ แดดร้อนแฮง เฮาก็บดขึ้นมาเลยนึง บ่ไหว ขอไปพักก่อน ตอนแรงคอยมาแบบ หาต่อไม้ตืมมันพอกินเนาะ เดี๋ยวกะจังใดกะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง